อร่อยไหมทุกคน คันแม่นซั้นกูก็ได้มาอยู่มุมนี้แหละเด้
นี่ตั้งไว้หั่น
อีเอื้อยเพิ่นเป็นบ้า วันครอบครัวอีกแล้วทุกคน กินอีกแล้วจ้า
เทวดาเด้อ แม่ปุ้งบ่ได้กินบ่น้ำอัดลม
กิน
สูผู้ใดได้ยำมันน่ะ ทันเซยบ่สูน่ะ โอ้ย สูนี่บ่สตักมาก่อนนะ
เบิดแล้ว
กูเหลือแต่น้ำมัน กูตักมา กุ้งนะเขาเจ้าแถมแบบนี้เนาะ
รุ่นน้อยๆ เด็ก
น้องมินนี่ โคตรเจ้าสู อยู่ฮ้านคนเต็มตึงเลยเนาะ ฮ้านเนาะ มื้อนั้นเข้าฮ้านนั่นพี่น้อง มื้อนี้มาฮ้านนี่
เลาะสิเบิดฮ้านเลย
กินเถอะ
รอชิมรสชาติเลย
ไฟบ่แฮงบ่สู อร่อยไหม
ครับผม ครับ
โอ้
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
พู้นนะ แม่ข้อย แม่ข้อยนี่บ่เคยพลาดเลยเนาะ เกินไปไหมคุณแม่ มา มาพี่น้อง อันนี้โต๊ะเฮา เสียงเพลงก็ลอยมา พี่น้องจ๋า ก็สิได้ปิดไปซะก่อน แล้วก็สิกิน ปิดกิน ปิดกินอยู่นี่แหละ แซ่บไหมล่ะทุกคน เบิ่งทางนี้เฮา เป็นยังไงบ้าง เตา
เตาเงียบ
เตา เรียกสิ เรียกสิ
แม่ฮ้องเตา
เรียก เติมถ่านให้แน่
บ่าวน้อย เติมถ่านให้แน่สิแม่
ยกมือใส่อีแม่ ไปห้องน้ำกับแม่แน่ อีแม่ก็ว่า
เอาถ่านมาเติมให้ได้เด้อ ถ่านจากมอน
ถ่านจากมอน ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ยินหรอกนะ เออ ทางนี้ นี่แม่ข้อยคือสิบ่ได้ดอกถ่าน
อยากกินลูกชิ้นปลาน่ะเธอ ไม่กินไปเหอะ เนี่ยเติมเป๊ปซี่ให้กูหน่อย เริ่มกินเป๊ปซี่แล้วนะทุกคน วันนี้วันครอบครัว วันนี้ พาพ่อน้องเทนมากินพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่ได้ พอ มื้อนั้นพ่อน้องเทนบ่ได้มา มื้อนี้ก็เลยพามามื้อนี้ วันนี้กี่คน
14 หรือ 16 ครับวันนี้ 16 บอก
วันนี้เท่าไหร่ กี่คน
นี่เท่าไหร่ 16 ใช่ไหม
2 4
1 2 3
6 8 10 12 14 16 17 ป๊าด 17 คน อลังการงานสร้าง ย่อเด้อหาย่อเด้อ
เป็นยุ่งยุ่ง
อุ้ย
ให้หลบก่อน
เอาอยู่นี่
ข้างนอกก่อน
โนเอาอยู่
เป็นแบบโคก้า
นี่ก็จะเป็นคนเติมถ่านครับพี่น้อง
นี่เตรียมพร้อม
อร่อยไหมเจ๊ดำ
เอาเตรียมพร้อมเลยค่ะ
อร่อยไหมฮะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย แซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
เตากลางเอาลงแล้ว นี่นี่นี่เลยเอาอยู่นี่หนู เอาใส่ลง เติมถ่าน คนบ่มีถ่าน คนบ่มีถ่าน คนเบิดถ่าน คนเบิดไฟ มาหาว่าเด้อ น้อยเยอะ หยุดนะ รับประทานค่ะ อ้าว มึงเขี่ยอยู่เมื่อกี้นี่เฮ้ย
ยัง
ปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกดอง
พี่น้อง พี่น้องเน้นเนื้อ บ่เน้นผัก ว้าวนำเด้อหนู ให้มัน
เน้นเนื้อพี่น้องเบิ่งมีแต่ปลาเอาลงมา ปลากับยอนะคะ เท่ากับจุๆ ผักบ่มีพี่น้องมื้อนี้นะ
แม่น
เราไม่กินของเขียวค่ะ
เน้น
แต่เราจะกินของสดนะคะ
เน้นเนื้อไม่เน้นผัก
ของสดทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่มีแต่ของสดๆ ค่ะพี่น้องค่ะ
เอาเลย พ่อค้า พ่อค้าเป็นไงบ้างคะ
พ่อค้าน่ากินมาก โอ้ ไม่ใช่ พ่อค้าหล่อมากเลยค่ะ
อร่อย
อุ๊ย อร่อยอ่ะ เออ ลืมพูด
พ่อค้าอร่อย
พ่อค้าอร่อยค่ะ
ได้กินแล้ว
ยังค่ะ แต่ว่าอร่อย <chuckles> โอ๊ยตายละ <chuckles> ไม่ไหวค่ะคุณอา
อืมล้นแล้วนะ
ของสดพี่น้องเอ้ยนี่ สดๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณอาวนะคะนี้มาเลี้ยง
โต๊ะนั่นสิบ่ไหวแล้วฟังเสียง
จากจั่งใด
แบบแบ่งให้กันอึกกระทึกอยู่เดี๋ยวนี้ ตายอย่างกระท้อง พี่น้องคนละ บอกเพิ่นไป
มากันทั้งหมด17คนค่ะพี่น้องค่ะ
คนละ
คนละ
70,000
79,000 79,000
79,000 กีบ
เป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่
100 กว่าบาท
130 บาท
120 130
ค่ะประมาณนี้ต่อคนแต่เด็กๆน่าจะไม่ถึงนะ
ประมาณ 130
ค่ะประมาณ130ต่อคนนะคะ
130กว่าบาท
ก็ ถือว่าบ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย อืมเพลงก็เพลงเถอะพี่น้อง โอ้ย
ระหว่างรถกบกวนมัน
ก็ เป็นวันสังสรรค์ของครอบครัวพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ คุณอาวก็เลยพา ครอบครัวมากินหมูกระทะนะคะขอบคุณคุณอามากๆนะคะวันนี้
แซ่บอยู่น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มอร่อยนะคะร้านนี้
เปรียบเทียบกับร้านนั้น
วันก่อนเราบ่ได้มาร้านนี้พี่น้องวันก่อนเรามาอีกร้านหนึ่งเนาะ ร้านนั้นราคา99,000หรือประมาณ 100 170 บาทหรือเปล่าประมาณนี้
แม่น 99,000แต่ว่า ของแปลกๆเยอะ
ของแปลกเยอะโดยเฉพาะลูกระเบิดค่ะ
อืม
อ้าว เจอลูกสาว <chuckles> เจอลูกสาวแล้วหนึ่ง <chuckles> มาไม่คิดว่าจะเจอลูกสาวนะคะวันนี้เจอลูกสาวนะคะ
พักกล้องไปก่อนครับ แล้วเบิ่งกินก็สิบ่เบิดยังไปเพิ่มไอติมมาอยู่
เอามันซ่า
หามึงเอ้ยโกง อันยังนี่เหลืองๆนี่
น่าจะเป็นทุเรียน กะทิเผือก
ทุเรียนกะทิเผือกแซ่บพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย อันของนั้นยังเต็มโต๊ะแต่ว่าสาวเอื้อยน่ะสิไปแล้วเดี๋ยวนี้สาวเอื้อยสิลาแล้ว
ทุเรียนอร่อย
<laughs> มึงสิโดนปรับอีเอื้อย <laughs> ป๊าดโตกินจนเทิงทางนี้
สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง
อืม ยังไง
จ้องจ้องช้าเอื้อพี่น้องจ้องช้าเอื้อสิกิน
สาวเอื้อยน่ะไปแล้วอุ๊ยกุ้งคือยังเหลือหลายแท้คุณแม่
พระเจ้ามาให้เหลือหลายกันแล้ว
อีแม่ ป๊าดตัวลิปสติกอีแม่นี่ของแท้อีหลีเนาะ
โดยยังบ่หลอนบ่
อืมบ่ออกเลย
โดย
เลิศๆเปอเซอร์พู้นเด็กน้อยซุมนั้น ได้กินไอติมมื้อเด้อพู้กินมันเบิดเด้อ บ่โดนปรับแท้
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ป๊าดตัวนี้มีฮอดมะม่วงบ่เนี่ย
โดย
กินให้ตาเหลือกตาส้นสูสองผัวเมียซุนั้นมีแต่ตัวน้อยๆสูคือกินหลายแท้
แต่ผู้ได้เอามาบ่นี่
หึ
เพิ่มน้ำหนักนะหมอเนาะ
อืม อีแม่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อีแม่อย่าไปยอม กุ้งยังบักหลายอยู่นะ ลุย
หลายกับบ่เบิดคักบ่ไม้ดอก เขามาให้
ลุยโลดแม่
ลุยก็มัน
ไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ไปเรื่อย
ลูกเขยว่าไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆ เอ้า ลงอีกแล้วตอนนี้ เอาสิ <coughs> สาวเอื้อยบอกว่า <coughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ ตาใหญ่กว่าท้อง บ่ได้กินข้าวแลง <laughs> ตาสวดพะโวพะโวมา
ความโลภมาก
เริ่ม ตา
ตอนกิน ตอนหิว
ตาสวดพะโวพะโวมา ตักมา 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 คีบเอา คีบเอา สุดท้าย ตึกเพียงคอเลย <laughs> นี่มันสาดตรงดอยเอื้อย ได้แต่นั่งแนมคุณแม่ฉัน อิ่ม อิ่มคักบ่แม่
โดย อิ่มค่ะ
นั่งแล้วก็กินอีกแม่เอ้ย
อิ่มทั้งแซ่บเนาะ
อีแม่อย่าไปยอมเด้ อย่าไปยอม
ของเต็มจาน เต็มจานก็จนเบิด
กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วอีแม่วะ ลุยไปเลย แม่บอกว่านั่นน่ะก็
แม่จะท้องแตก
มันเป็นอยู่นี่
ท้องแตกดีกว่าของเหลือ
อีแม่อย่าไปยอม ท้องแตกดีกว่าของเหลือ
มันสิบ่แตก
เขาประมาณนี้ เขาเอา เอามาอีกเทื่อนะ เอามาแล้วกัน
เออ คุยกัน นี่มันลงมาเลยไปจอบลูกหมอ
แต่คนยังมาสู่ ฮะ คนมา คนมา จนตาเหลือก
เฮ้ย เอ็งมา เอ็งกินเบิดได้เฮ้ย เอ็งเอาน้อยหนึ่ง
จานภาษานั่นนะเนาะ
แค่แค่
ตาย ตาเหลือกตาสด กูเบิ่งมึงนี่คือสิยังอีกนาน ใช่ไหม ฮะ โอ้
ของข้อย ของข้อยหมดนะจ๊ะ
พี่น้อง ข้อยน่ะกินสิบ่ลงเลยเด้นะ เหลือตอนเดียว พี่น้อง น้ำจิ้มมันน่ะแซ่บอยู่ แต่ว่าเฮาแซ่บน้ำยำ เขายำปูม้าแล้วก็ใส่อัน
ยำแซ่บ
ใส่ปลาหมึก คอปลาหมึก แล้วก็เลยเอาปลาที่ต้มอยู่ในหม้อกระทะนะ ลงมาลงนี้ แซ่บเข้ากันว่าซั่น
ลำเลยบ่
อีแม่ ไอติมแซ่บบ่
เอ๊ะ อีกแล้ว เอ๊ะ
ไอติมกับเจ้าของร้าน ตัวใดสิแซ่บกว่ากันอีแม่
ห้างมาเมื่อบ่ได้กิน
อีแม่ ไอติมกับเจ้าของร้านอันใดสิแซ่บกว่ากัน
ฮะ
ถามแม่
แม่บ่เข้าใจ
พู้น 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 นั่งอยู่ผู้เดียวพู้น ไปแม่ อีแม่
ไม่ใช่
พู้น
มัน
ไปโลด นั่งอยู่คนเดียวพู้น
ที่นั่งไกลเนาะ
กุยอมมึงเด้อสาคร โอ้
ข้อยบ่กินปลาเลย
อันนี้เนาะ
แต่พวกนี้ข้อยกินเอง
มึงบ่กินปลา แต่หมูลงไปมึงสิกินเอง
กูยังไม่อิ่ม
หมูยังเต็มหม้ออยู่ มึงบอกยังบ่อิ่ม
หมูเอามาเอง
สาครมันสิละลายแล้วนี่
เป็นหมูนุ่ม
มันสิละลาย
อุ้ย แม่แมวนี่
5,000 กีบเลยนะมึง
พี่น้องเอ๋ย บ่ไหวเลยเด้อจ้า
ไป
บ่ไหวอันนี้เลยเด้อค่ะ
กุ้งก็ยังบางหลาย
ไอติมเขาเจ้าก็มีหลายรสนะ
แม่น มีหลายรสอยู่แล้ว
ทุเรียนก็อร่อย
คนหนึ่งกินชิวๆ อีกคนหนึ่งกลั้นใจกินค่ะพี่น้องค่ะ
อย่าบอกว่ามึงบ่ได้กินแต่เที่ยงพุ้นนะ มา
ยังปลาตอนหนึ่งกับปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
สู้ไม่ไหวแล้วทุกคน
คุณอาวค่ะ
พี่น้องจ๋า ลากันเพียงส่ำนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้มากัน
17 คน
17 คน
ค่ะ
มื้อนั้น 14 มื้อนี้มาเพิ่มสาม
เจ็ดที่ไร ขนาดครัว 16
มื้อนั้น 13 มันมาเพิ่มอีก
18 ทั้งลูกน้ำ
มื้อนั้น 13 มื้อนี้มาเพิ่มสี่ มื้อนี้
ไปไป